การวางจิตเมื่อถูกเบียดเบียนทางวาจาพิขุทั้งหลายทางแห่งถ้อยคําที่บุคคลอื่นจะพึ่งกล่าวหาเธอห้าอย่างเหล่านี้มีอยู่คือหนึ่งกล่าวโดยการหรือโดยมิใช่การ 2. กล่าวโดยเรื่องจริงหรือโดยเรื่องไม่จริง 3. กล่าวโดยอ่อนหวานหรือโดยหยาบคาย 4. กล่าวด้วยเรื่องมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ ห้ากล่าวด้วยมีจิตเมตตาหรือมีโทสะในภายในพิขุทั้งหลายเมื่อเขากล่าวอยู่อย่างนั้นในกรณีนั้นๆเธอพึงทำการศึกษาอย่างนี้ว่าจิตของเราจะไม่แปรปรวนเราจะไม่กล่าววาจาอันเป็นบาปเราจักเป็นผู้มีจิตเอนดูเกือ้อกูลมีจิตประกอบด้วยเมตตาไม่มีโทสะในภายในอยู่ จักมีจิตประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปยังบุคคลน,นั้นอยู่และจักมีจิตประกอบด้วยเมตตาอันเป็นจิตภัยบูญใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทางมีบุคคลน,นั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ดังนี้พิขุทั้งหลายเธอพึงทำการศึกษาอย่างนี้ภิขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษถือเอาสีมาเป็นสีครั่งบ้างสีเหลืองบ้างสีเขียวบ้างสีแสดบ้างกล่าวอยู่ว่าเราจะเขียนรูปต่างๆในอากาศนี้ทำให้มีรูปปรากฏอยู่ดังนี้พิขูทั้งหลายเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรบุรุษนั้นจะเขียนรูปต่างๆในอากาศนี้ทำให้มีรูปปรากฏอยู่ได้หรือข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าค่า นั่นเพราะเหตุอะไรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะเหตุว่าอากาศนี้เป็นสิ่งที่มีรูปไม่ได้แสดงออกซึ่งรูปไม่ได้ในอากาศนั้นไม่เป็นการง่ายที่ใครๆจะเขียนรูปทำให้มีรูปปรากฏอยู่ได้ร่างแต่บุรุษนั้นจะเป็นผู้มีส่วนแห่งความลำบากคับแค้นเสียเปล่าพระเจ้าค่าภิขุทั้งหลายชั้นนั้นก็เหมือนกัน ในบรรดาทางแห่งถ้อยคําสำหรับการกล่าวหาห้าประการนั้นเมื่อเขากล่าวหาเธอด้วยทางแห่งถ้อยคําประการใดประการหนึ่งอยู่เธอพึงทําการศึกษาในกรณีนั้นอย่างนี้ว่าจิตของเราจะไม่แปรปรวนเราจะไม่กล่าววาจาอันเป็นบาปเราจะเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกือ้อกูลมีจิตประกอบด้วยเมตตาไม่มีโทสะในภายในอยู่ จักมีจิตประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปยังบุคคลน,นั้นอยู่และจักมีจิตประกอบด้วยเมตตาอันเป็นจิตภัยบู์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทางมีบุคคลน,นั้นเป็นอารมณ์แล้วแล,วแลอยู่ดังนี้พิขุทั้งหลายเธอพึงทำการศึกษาอย่างนี้แล นอกจากนี้ยังทรงอุปมาเปรียบกับบุรุษถือเอาจอบและกระทอมาขุดแผ่นดินหวังจะไม่ให้เป็นแผ่นดินอีกเปรียบกับบุรุษถือเอาคบเพลิงหญ้ามาเผาแม่น้ำคงคาหวังจะให้เดือดพล่านซึ่งเป็นฐานะที่ไม่อาจเป็นได้ทิ่ขุทั้งหลายถ้าโจรผู้คอยหาช่องพึงเลื่อยอวัยวะน้อยใหญ่ของใครด้วยเลื่อยมีด้ามสองข้างผู้ใดมีใจประทุษร้ายในโจนนั้น ผู้นั้นชื่อว่าไม่ทำตามคำสอนของเราเพราะเหตุที่มีใจประทุสร้ายต่อโจรนั้นพิขุทั้งหลายในกรณีนั้นเธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้ว่าจิตของเราจะไม่แปรปรวนเราจะไม่กล่าววาจาอันเป็นบาปเราจะเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกือ้อกูลมีจิตประกอบด้วยเมตตาไม่มีโทสะในภายในอยู่ จักมีจิตรประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปยังบุคคลน,นั้นอยู่และจักมีจิตรประกอบด้วยเมตตาอันเป็นจิตภัยบูญใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทางมีบุคคลน,นั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ดังนี้พิขุทั้งหลายเธอพึงทำการศึกษาอย่างนี้แลพิขุทั้งหลาย เธอพึงกระทำในใจถึงโอวาทอันเปรียบด้วยเลื่อยนี้อยู่เนืองเนืองเถอพิกุทั้งหลายเมื่อเธอทำในใจถึงโอวาทนั้นอยู่เธอจะได้เห็นทางแห่งการกล่าวหาเล็กหรือใหญ่ที่เธออดกลั้นไม่ได้อยู่อีกหรือข้อนั้นหามิได้พระเจ้าค่าพิกุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายจงกระทำในใจ ถึงโอวาดอันเปรียบด้วยเลื่อยนี้อยู่เป็นประจำเถิดนั่นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนาน